สวัสดีค่ะ ชื่อนางทัศนีย์ ธีระชาติ อายุ 63 ปี จบการศึกษาปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และจบปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ปัจจุบันทำงาน ปัจจุบันเนี่ยเกษียณอายุแล้ว แต่ก่อนทำงานเป็น นิติกร กองกฎหมายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตั้งแต่ปี 2531 จนเกษียณ การทำงานคือเป็น หัวหน้าแผนกไกล่เกลี่ยและประนอมหนี้ แผนกคดีชำนาญพิเศษ ซึ่งจะทำคดีเกี่ยวกับแรงงานนะคะ และคดีศาลปกครอง แล้วก็แผนกคดีล้มละลาย ทำคดีล้มละลาย อันดับแรกนะคะ มองว่าระบบอนุญาโตตุลาการเนี่ยเป็นการระงับข้อพิพาททางเลือก อย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการแบ่งเบาภาระของศาลนะคะ ลำดับ ความรู้สึกที่อยากมาอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็คือว่า เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2538 นะอนุญาโตตุลาการเนี่ยเพิ่ง ก่อตั้งใหม่ๆ มีการเชิญผู้ใหญ่มาสัมมนา คือนายประธานดวงรัตน์นะคะ นายประธานดวงรัตน์เนี่ยเป็นคุณลุงเข้าร่วมสัมมนาด้วย และในวันนั้นคุณลุงเชิญชวนให้มาฟังลุงสัมมนา ก็มาด้วยแต่ว่าไม่ได้เข้าไปในห้องแต่รอลุงอยู่ที่รถ เมื่อคุณลุงสัมมนาเสร็จจะมีกระเป๋า และข้อมูลจากสถาบันอนุญาโตตุลาการให้คุณลุง คุณลุงก็กระเป๋าเนี่ยมาให้ แล้วก็บอกว่า ลุงอยากเห็นเราเป็นนะ อันนั้นคือมันจะเหมือนเป็นสิ่งที่ผูกมัดมาทุกวันนี้ว่าอยากจะสานฝันของท่านให้เป็นจริงนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้กระเป๋าที่สถาบันอนุญาโตตุลาการให้เนี่ย ก็ยังใช้ เวลาไปว่าความหรือทำคดี มันเป็นเหมือนเป็นข้อผูกมัด อันหนึ่งที่เลยสนใจมาทำตรงนี้ แล้วก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดนะคะ พร้อมค่ะพร้อมที่จะใช้ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ และก็พร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปในการใช้ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่